แม่ขวัญมาแบ่งปันให้เนาะสำหรับคนวันพฤหัสเนาะพิมพ์เข้ามาเลยเด้อวันพฤหัสพิมพ์เข้ามาหาแม่ขวัญเนาะไพ่สำหรับคนวันพฤหัสแม่จะเปิดต่อไปก็ขอให้เป็นไพ่ที่ดีเนาะอ่าในช่วงเวลาวันที่สิบห้าหาวันที่ยี่สิบสองเนาะฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ฟังเพื่อเป็นแนวทางแล้วฟังแล้วให้เอาคำปากคำบอกของแม่เนาะในการจับไพ่นี่ ไปแก้ไขเด้อบ่ให้ตื่นตกใจแล้วบ่แม่นว่าเออจับไพ่บ่ถูก บ่แม่นเนาะบ่แม่นมันจะบ่เกิดขึ้นกับเฮาแต่มันจะมีผลเนาะใกล้เคียงเด้ออ่ะสำหรับคนวันพฤหัสเพิ่นบอกว่าได้ไพ่ คิงดาบเนาะคิงดาบหมายถึงว่า ความใจร้อน ความอคติ ที่เป็นอยู่เอาใจตัวเองเนาะเพิ่นบอกว่าคนวันพฤหัสในช่วงอาทิตย์นี้จะมีอาการเอาใจตัวเองเนาะเพิ่นว่าเวียกงานนี่อ่าไป พบปะสมาคมหรือว่าไปติดต่อเวียกการต่างๆเนาะจะมีความยุ่งยากแน่จักเล็กจักน้อยเนาะแต่ว่าต้องใส่มานะอดทนต้องเป็นคนใจเย็นเท่านั้นเนาะใส่ความเยือกเย็นใส่ความใจเย็นเข้ามาบริหารในหน้าที่เวียกเงินการงานเฮาในชีวิตการเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้เนาะสำหรับคนวันพฤหัสเนาะเพิ่นบอกว่าได้ไพ่ แปดไม้เนาะแปดไม้หมายถึงว่าความอุดมสมบูรณ์เนาะความเจริญความเติบโตนะที่เวียกงานจะเข้ามาหาจะมีประสิทธิภาพถ้าหากว่าเจ้าใส่ความใจเย็นเข้ามาตัดสินเข้ามาในการดำรงชีวิตถ้าเจ้าเป็นคนใจร้อนจนเกินไปเวียกงานนี่ก็จะหายถ้าว่าเจ้าใจเย็นเวียกงานนี่จะเข้ามาแบบทำรายได้แบบทำเงินให้เจ้าทะลุ เป้าหมายขนาดเนาะการเงินการงานการค้าการขายเนาะสำหรับคนวันพฤหัสเพิ่นบอกว่ามีความราบรื่นมีความสำเร็จสุขภาพการเงินการงานดีเนาะความฮักดีเนาะเพิ่นว่าแต่ว่าคนวันพฤหัสนี่คันบอกเรื่องความฮักนี่อยากเอาใจตัวเองเนาะอยากให้แต่หมู่เอาใจเด้อ อ่ะ ไพ่สี่เหรียญเนาะสี่เหรียญบอกว่า มีเงินในถุงต้องหูจักต้องคิดเนาะในการจับจ่ายต้องต้องคิดในการจับใส่ต้องคิดต้องวางแผนไว้ก่อนที่จะจ่ายเนาะเพิ่นบอกว่าสำหรับคนวันพฤหัสเนาะในช่วงเวลานี่คนวันพฤหัสมีดวงดีเนาะดวงดีขนาดเลยเพิ่นว่าแต่ว่าต้องต้องใจเย็นก่อนเด้อเพิ่นบอกว่าได้สี่เหรียญเนาะเพิ่นว่าไพ่สี่เหรียญต้องฮู้ในการแบ่งใส่แบ่งจ่ายต้องฮู้ในการตัดสินใจต้องฮู้ในการวางแผนทุกอย่างที่จะกระทำสำหรับคนวันพฤหัสต้องวางแผนให้ละเอียดต้องวางแผนให้ถี่ถ้วนก่อนเนาะแล้วจึงจะเกิดสิ่งดีๆเข้ามาหากำไรการค้าการขายสุขภาพแข็งแรงดีเพียงแต่ว่าให้ใจเย็นลงเนาะไพ่สรุปของคนวันพฤหัสเนาะทาโร่เพิ่นว่าได้ไพ่ ได้ไพ่หกถ้วยเนาะเพิ่นบอกว่า คนวันพฤหัสเนาะจะมีกัลยาณมิตรเนาะเข้ามาหาหรือว่าผู้ที่จะเข้ามาช่วยเหลือเนาะจะแนะนำแนวทางจะชี้แจงให้ว่าคนวันพฤหัสนี่จะได้รับความอุดมสมบูรณ์เนาะจะได้แบ่งปันในสิ่งที่ดีให้กันและกันเนาะเพิ่นบอกว่าให้ใจเย็นๆเนาะให้ใจ ให้ให้พิจารณาดีๆสำคัญให้เฮานี่มีสติเนาะให้ใจเย็นๆลักๆเนาะเพิ่นว่าคนวันพฤหัสเพิ่นว่าได้คิงดาบเนาะเพิ่นว่าความใจร้อนความใจร้อนจะพาให้เหตุเพพังความใจร้อนจะพาให้ทุกอย่างบ่ประสบผลสำเร็จเนาะแต่ว่าไพ่สรุปทาโร่บอกว่าคนวันพฤหัสดีมีความสำเร็จเนาะสำหรับคนวันพฤหัสให้ใจเย็นเนาะเวียกงานที่ว่ากำลังดำเนินอยู่กระทำอยู่ในช่วงเวลานี้เนาะบ่ว่าจะเป็นการเงินการงานครอบครัวจะมีความสำเร็จอุดมสมบูรณ์มีความเข้าใจฮักแพงช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะเอาอิจฉาคนวันพฤหัสเนาะคนเกิดวันพฤหัสนี่ความฮักถือว่าหวานขนาดเนาะ heart beat เลยอะแม่หาย heart beat เลยเนาะอ่าขอบใจเนาะที่ว่าทุกคนอยู่กับแม่และกา อย่าลืมเนาะซื้อนำโศกของวันของคนวันพฤหัสเด้อให้ขอพร อ่า อ่ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เฮือนเนาะพระภูมิเจ้าที่อยู่เฮือนเด้อจะหายโศกเนาะเพิ่นบอกพระภูมิเจ้าที่จะหายโศกสุขภาพมีความแข็งแรงดีเนาะสำหรับคนวันพฤหัสเนาะ